สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ ก่อนถึงวันสงกรานต์ผมก็ อยู่บนรถแท็กซี่กำลังจะกลับที่พักก็อยากจะให้ดู วิวกรุงเทพยามเย็นครับ ไม่ยามเย็นในยามกลางคืนนะ ที่เห็นตรงกล้องนี้ก็คือ เป็นสถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันครับ มองเข้าไปลึกๆทางนู้นนะฮะแดงๆตึกนั่นก็เป็น เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เป็นมหานครจริงๆเลยครับกรุงเทพ นี่ก็อยู่บนทางด่วนครับ นั่นก็ตึกออซีซั่นนะที่เห็นชี้นู่นน่ะเป็นโคมสูงๆครับ นี่ครับชีวิตกรุงเทพ ชีวิตกรุงเทพยามค่ำคืนครับ นี่ตึกใบหยกครับ ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ตอนวันกรุงเทพฝนตกนะครับ
22 มีนาคมนี้ค่ะ
แล้วเรารถแท็กซี่ก็จะผ่านไปตรง ทางซ้ายมือก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิครับมันจะมี รถไฟฟ้าวิ่งผ่านตัดเข้ามาเลย เห็นไหมฮะมีป้าย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิดาวคะนองแจ้งวัฒนะ
การจราจรในพื้นที่สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับนี่ก็เป็นกลางคืนของกรุงเทพนะฮะ เป็นวันที่ก่อนสงกรานต์ ตอนนี้ก็รถก็เริ่มออกไปจากกรุงเทพกันแล้วถนนก็จะว่างขึ้นเยอะเลยครับ นี่ฮะที่เห็นนี่ก็ข้างหน้าก็เป็น รางรถไฟฟ้าครับทางซ้ายมือก็จะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับนี่ฮะเห็นไหมแหลมๆยอดๆตรงนั้น มาเลยมานิดนึงก็จะเห็นนี่ครับโรงพยาบาลพระมงกุฎ ครับก็ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพคืนนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขหลับสบายครับเดินทางประสบการณ์โดยสวัสดิภาพครับ